ราคาหายจากป้ายแดงไป 900,000 นะครับหายไปเกือบล้านแล้วนะครับสำหรับ Accord นะครับ G10 2.0 Hybrid Tech คันนี้เป็นตัวท็อปนะพี่นะบอดี้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสวยสะอาดเอี่ยมมากน็อตไม่มีขยับนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ด้วยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างทั้งหมดของรถคันนี้แล้วครับแล้วก็รวมไปถึงตัวฟังก์ชันออปชันด้วยว่ามีอะไรมาให้ใช้งานบ้างล้ำแค่ไหนนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวพาดูครบเลยนะฮะแอบให้ดูด้านในก่อนนิดนึงครบมากๆนะครับคลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงนะเพราะว่าฟังก์ชันออปชันให้มาค่อนข้างเยอะนะครับฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนหมื่นกว่าบาทนะครับผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้นเองรายได้ก็ไม่ต้องสูงมากก็ออกได้แล้วคนเดียวจบนะครับฝากพี่ๆไว้ด้วยใครที่สนใจนะครับตามเข้ามารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda นะครับอยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาด้านการขายนะครับวันนี้ผมพาพี่ๆนะครับมาอยู่กับ Honda Accord G10 นะครับตัวท็อปเลยคันนี้นะครับเป็น 2.0 Hybrid Tech นะฮะใครมองหาตัวท็อปอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่านานๆจะมีเข้ามาทีนะส่วนใหญ่จะเข้ามาเป็นตัวไฮบริดกับตัวเทอร์โบนะครับวันนี้มีเข้ามาแล้วนะฮะสำหรับตัว Tech ใครที่มีความชื่นชอบหรือว่ากำลังมองหาอยู่ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับบอดี้มาเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบเลยแล้วกันนะฮะเลขไมล์คันนี้เนี่ย100,000 โลนะครับราคาค่าตัว 869,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 12,000 ตลอดสัญญานะครับก็สนใจติดต่อเข้ามาได้มีรายได้เนี่ยตั้งแต่ 24,000 ขึ้นไปออกรถคนเดียวจบเลยนะครับทำงานรับเงินผ่านบัญชีนะอายุงานเกิน 1 ปีนะครับไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำนะครับออกคนเดียวจบเลยนะฮะติดต่อหาผมเบอร์ด้านล่าง 081 656 3625 นะครับจะโทรหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับสำหรับเบอร์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้นะครับอ่ะมาดูรายละเอียดคันนี้กันต่อนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับประวัติศูนย์คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะฮะในเรื่องของฟังก์ชันออปชันตัวท็อปเนี่ยในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่า มีอะไรที่ได้มาบ้างสำหรับตัวท็อปนะครับต้องบอกก่อนว่าระบบความปลอดภัยให้มาเต็มแล้วก็ความหรูหราให้มาค่อนข้างที่จะจัดเต็มเช่นกันนะครับบอดี้รอบคันผิวพรรณค่อนข้างสวยเลยนะฮะเดี๋ยวพาดูสักหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวมาลง detail กันในส่วนของรายละเอียดต่างๆรถคันนี้นะครับรวมไปถึงตัวโครงสร้างด้วยนะครับรถเนี่ยจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย68แยก1นะครับใครที่อยู่ไม่ไกลมากนะผมก็แนะนำนะครับเข้ามาดูรถตัวเองนะครับจะได้มาทดลองขับมา test drive ด้วยมีหลายรุ่นเลยให้พี่ได้เดินได้เลือกได้ซื้อได้ชมกันนะครับมีสต็อกรถมากกว่า300คันนะฮะเข้ามาได้เลย แต่ถ้าใครที่ชอบ Accord นะครับคันนี้นะฮะเราก็อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะฮะวิ่งไปเซ็นให้ได้ทั่วประเทศเลยไม่ว่าพี่ๆจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นให้ได้นะครับทุกจังหวัด แล้วก็เรื่องของการส่งมอบนะฮะก็มีรถสไลด์นะครับส่งได้เช่นกันทั่วประเทศนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Accord ตัวท็อป 2.0 Hybrid Tech ราคาค่าตัว 869,000 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 โลมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์คันนี้นะครับด้านหน้า ไฟหน้ามาเป็นแบบ LED นะครับไฟต่ำไฟสูงทุกอย่างเป็น LED หมดรวมไปถึงตัวไฟ Daytime Running Light ด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็ ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็ได้มาเป็น LED นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 2 ตำแหน่ง Honda Sensing ให้มานะครับนี่ Honda Sensing อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ความพิเศษของตัว Tech เนี่ยจะมีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยแบบนี้นะครับก็มีกล้องมาให้รอบคันเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในตัวรถด้วยนะครับผมสำหรับตัว Tech ว่า มีฟังก์ชันอะไรมาให้ใช้งานบ้างนะครับในส่วนของตัวล้อเนี่ยมาเป็นแม็กขอบ 18 นะครับลายใบพัดแบบนี้ fitment ถือว่าสวยงามลงตัวมากๆนะครับเดิมๆก็สวยแล้วนะครับแม็กขอบ 18 ดิสเบรก4ล้อแล้วก็คันนี้เนี่ยรัดยางมาเป็น Bridgestone นะครับ T005 ปี 2023 พร้อมใช้เลยนะครับเป็นยางคุณภาพสูงด้วยนะครับก็ดูได้เลย tread wear เนี่ยอยู่ที่ 260 ตรงนี้นะครับ tread wear ยางสมรรถนะสูงเลยนะฮะ ตัวสปริงนะครับเดิมโช้คอัพเดิมนะครับไม่มีร่องรอยรั่วซึมช่วงล่างบอกเลยว่ายังแน่นๆอยู่นะครับแบตด้านข้างไฮบริดเดิมโรงงานนะครับติดตั้งมา แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับ ในส่วนของภาษีพรบต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงตรงนี้ถ้าเกิดใกล้หมดอยู่ในระยะที่สามารถต่อได้เนี่ยผมต่อให้นะครับตรงนี้ผมต่อให้แล้วก็กระจก part เดิมนะครับไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับรอบคันกระจกเดิมมือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีตัวรถโครเมียมด้านบนนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีตัวรถนะครับจะมีตัวปุ่ม Smart Entry มาให้ตรงนี้ใช้งานด้วยฝั่งของผู้โดยสารนะครับ แอบให้ดูด้านในนิดนึงสวยหรูนะครับดูลุคดูดีมากนะครับเป็นลุคผู้บริหารเลยสำหรับภายในของ Accord นะครับ มาดูแผงประตูกันสักนิดนึงนะฮะแผงประตูสวยเดิมสีดำนะครับวัสดุบุนุ่มหุ้มหนังมาแล้วก็มีการตกแต่งไปด้วยลายไม้แบบนี้นะครับ โครงสร้างต่างๆหัวน็อตไม่มีขยับนะครับสภาพสวยมากนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างเนี่ยผม warranty ให้นะครับไม่ใช่ warranty ให้แค่ในคลิปนะฮะก็วันที่พี่ๆมารับรถเนี่ยมีระบุให้ในหน้าสัญญาชัดเจนเลยว่าหากพี่ๆรับรถไปแล้วนะครับไปตรวจพบตรวจเจอนะฮะว่าตัวรถเนี่ยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมานะครับตรงนี้ทางเรายินดีซื้อคืนเลยนะครับระบุให้ในหน้าสัญญาเลยนะครับตรงนี้สบายใจได้ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยนอกจากผมจะระบุให้ในหน้าสัญญาแล้วเนี่ยผมก็จะมาแกะให้ดูแบบนี้ด้วยทุกคลิปทุกคันที่ผมมารีวิวนะครับเพราะว่าพี่ๆลูกค้าผมหลายท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะครับผมก็จำเป็นนะฮะจะต้องแกะโครงสร้างให้ดูแบบนี้นะครับ ในส่วนของไฟส่องสว่างในมือเปิดประตูตรงนี้มีมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะก็ มันสว่างอยู่เนาะตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูด้วยแผงประตูด้านหลัง สวยเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับไม่มีปริแตกขาดนะครับวัสดุที่เป็นหุ้มหนังมาก็สภาพสมบูรณ์นะครับเดินด้าย stitching มาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ นะครับในส่วนของซอกด้านในฝั่งเสาบีผมให้ดูนี่ประตูไม่มีถอดอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ถ้าประตูถอดเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับบันไดทางขึ้นลงสวยกริบนะครับแล้วก็เห็นไหมชายกันชนด้านล่างตรงนี้นะครับมีการตกแต่งด้วยโครเมียมยาวมาเลยนะครับหรูหรามากรอยเหรียญบาทตรงนี้นะฮะยังแปะสติกเกอร์อยู่นะครับกลอนประตูด้านหลังสวยเดิมไม่มีรอยขันไข นะครับภายในสะอาดสะอ้านเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะขอไล่รายละเอียดด้านนอกก่อน สำหรับล้อหลังนะครับก็มาเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้าเลยนะฮะเป็นดิสเบรกเช่นกัน สวยๆนะครับตัวล้อแม็ก อาจจะมีริ้วรอยมาบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ลึกหนักหนาอะไรนะครับซีรีส์ยางเนี่ยมาเป็น 235 45 R18 นะครับ ปึ๊บ ด้านใน สวยเดิมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง แห้งๆแบบนี้นะครับ ถัดมานะฮะเดี๋ยวพามาดูด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้มา4ตำแหน่งนะครับมาพร้อมกับกล้องถอย แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับ บนฝากระโปรงตรงนี้จะมี ducktail ติดมานะครับจะมี ducktail ติดมา ช่องเก็บสัมภาระถือว่ากว้างใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีสลักดึงนะฮะสามารถพับเบาะผู้โดยสารตอนหลังได้นะครับ ฝาท้ายฝาเดิมนะตรงนี้ซีลเดิมนิ่มจิกเข้านะครับหัวน็อตผมแง้มให้ดูนิดนึงละกัน ไม่มีขยับแน่นอนนี่หัวน็อตนะครับ แล้วก็ไฟท้ายต่างๆเนี่ยเป็น part เดิม จากสแตนเล่ด้านซ้ายด้านขวาได้ไฟท้ายเดิมนะครับ รางน้ำนะฮะผมไล่ให้ดูแบบนี้ สวยอยู่แล้วนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนี่นะฮะไฟท้าย part เดิมจากสแตนเล่คานด้านใน ช่วงแรกผมขออนุญาตพาไล่เรียงดูโครงสร้างก่อนนะฮะพี่ๆหากดูโครงสร้างแล้วถูกใจแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของฟังก์ชันด้านในตัวรถกันนะครับ 869,000 นะครับมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 โลเป็นตัวท็อปสุดตารางออกห้างเนี่ย 1.7 ล้านนะครับราคาเนี่ยหายไปประมาณเกือบล้านแล้วนะครับราคาหายไปเกือบล้าน ด้านในนะครับมาดูกันสักนิดหนึ่งภายในมาเป็นเบาะหนังนะครับสภาพสวยเดิมสมบูรณ์มากนะครับนั่งสบายด้วยนะสำหรับเบาะ Accord นะครับเดี๋ยวผมเอาที่พักแขนพักศอกลงนี่พักแขนพักศอกดีไซน์เรียบหรูมากนะครับแล้วก็แอร์หลังมีมานะครับช่องเสียบ USB 2 ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะมีตัวซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูในฝั่งคนขับกันดีกว่าว่ามีฟังก์ชันอะไรมาให้พี่ใช้งานกันบ้างนะครับ ขออนุญาตแวะตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ในส่วนของฝั่งเสาบีคนขับตรงนี้ประตูไม่มีถอดนะครับกรอนประตูเดิมนะฮะสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบเลย แล้วก็บันไดทางขึ้นลงฝั่งคนขับ ไม่มีริ้วรอยนะครับเนียนกริบแบบนี้ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็สวยเดิมไม่มีปริแตกขาเช่นกันนะครับกระจกได้มาเป็นไฟฟ้า4บานนะครับออโต้คู่หน้าผมแปลกใจมากตรงนี้นะฮะทำไมถึงไม่ให้ออโต้มาทั้งหมดนะครับสำหรับ Accord ตัวท็อปนะครับพับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านะครับเบาะคนขับ Memory Seat ได้2ตำแหน่งนะครับเบาะผมลืมแจ้งไปเลยนะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับเปิดจากตรงนี้นะครับ ถัดมานะฮะตรงนี้ shortcut เรียงรายกันเต็มเลยนะฮะก็มีทริปนะฮะตรงนี้ตั้งทริปแล้วก็ HUD ก็คือ Head Up Display นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยในส่วนของฟังก์ชันตัว Head Up Display นะครับตรงนี้สามารถปิดเรดาร์ได้นะครับที่เอาไว้แจ้งเตือนก่อนการชนแล้วก็พวกล็อกเลนต่างๆนะครับ Honda Sensing Park Sensor Traction Control นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว Push Start นะครับผมคันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะรถประวัติศูนย์นะครับนี่ก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับพี่ๆเอาไปใช้งานจะไปเข้าอู่นอกก็ได้หรือว่าอยากจะเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับคันนี้เนี่ยประวัติศูนย์แน่นอนนะครับก็ใครที่อยู่ใกล้กับศูนย์ Honda นะครับไม่ว่าจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เนี่ยประวัติเนี่ยเขาออนไลน์หมดแล้วนะครับก็สามารถเช็คกับศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศไทยเลยเพียงแค่นำสำเนาหน้าเล่มนะครับเข้าไปเช็คกับทางศูนย์บริการนะฮะก็จะทราบทันทีเลยว่ารถคันนี้เนี่ย เข้าศูนย์ไปกี่ครั้งแล้วนะครับแต่ละครั้งเนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้างนะครับประวัติก็ออนไลน์หมดนะครับใครอยากได้รถที่มีที่มาที่ไปมีประวัติชัดเจนจะเอาไป maintenance ต่อต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับแล้วก็ผมลืมแจ้งให้พี่ไปนิดนึงนะคันนี้เนี่ย ถ้าพี่ๆได้ไปเนี่ยจะมีพรม 3D ให้ไปด้วยไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะฮะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับพรม 3D ติดมาให้แล้วรอบคันนะครับหน้าหลัง เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อน เครื่องยนต์ไฮบริดก็จะทำงานแบบเงียบๆแบบนี้นะครับ ตัวกุญแจนะฮะเป็น smart keyless นะครับกุญแจอยู่หน้ารถนะผมลืมหยิบมาอ่ะมาดูด้านในกันต่อนะครับเอาพวงมาลัยก่อนเนาะพวงมาลัยดีไซน์มาเป็น3ก้านพวงเนี่ย ดีไซน์มาจะเหมือนกับคล้ายๆกับตัว City นะฮะแล้วก็ Civic นะครับดีไซน์คล้ายกันเลยนะฮะแต่ผมมีความรู้สึกว่าส่วนตัวนะรู้สึกว่ารอบพวงเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านะครับรอบพวงจะใหญ่กว่าแต่ว่าขนาดก็ไม่ได้ใหญ่กว่าตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารอบพวงเนี่ยมันเหมือนกว้างกว่านะฮะความรู้สึกส่วนตัวอ่ะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ3ก้านแบบนี้นะครับก็มี cruise control มานะฮะแล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รวมไปถึงมี shortcut ในตัวที่เป็น ล็อกเลนนะฮะตรงนี้กับแจ้งเตือนก่อนการชนสามารถกดตั้งได้ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัว Heads Up Display มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูนะฮะว่ามันทำงานยังไงนะครับสำหรับตัวนี้มี Paddle Shift ด้านหลังมาให้ไฟหน้าออโต้นะครับรวมไปถึงตัวที่ปัดน้ำฝนด้วยได้มาเป็นออโต้แล้วเช่นกันแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมี Honda Lane Watch มาให้กดด้วยนะครับ ออปชันค่อนข้างเยอะนะผมอาจจะอยู่ด้านในนี้ นานนิดนึงนะฮะนานนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับในส่วนต่างๆเพิ่มเติม นะครับ ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์นะครับด้านขวาก็จะเป็นอนาล็อกนะฮะด้านขวาส่วนด้านซ้ายจะเป็นดิจิตอลตรงนี้จะเป็นหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับก็สามารถ ปรับผ่านพวงมาลัยตัวนี้นะฮะเขาจะมีลูกกลิ้งอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมกดให้ดูนี่นะครับก็จะมีโหมดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ตั้งเวลานะครับดู audio นะฮะถ้าเราเลือก audio เนี่ยก็จะแสดงอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับหรือว่าถ้าเราจะตั้งเป็นอื่นก็ได้เป็น phone ก็ได้นะครับเอาไว้ดูว่าใครโทรเข้ามาอย่างนี้ Navigator นะครับตรงนี้จะเป็น Navigation ก็จะตรงนี้จะบอกเข็มทิศเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือก map เนี่ยก็จะแสดงอยู่ตรงนี้ก็ตั้งค่าอะไรหลายอย่างได้ผ่านตัวนี้ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตัวหน้าจอ HUD เพิ่มเติมกันสักนิดนึงนะครับหน้าจอ HUD ที่ผมแจ้งพี่ๆดูด้านหน้าได้เลยที่กระจกเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีบอกความเร็วนะครับเราสามารถกดผ่านตัวนี้ได้นี่นะฮะตัว HUD ผมกดปึ๊บ ก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้จะเป็นดูการชาร์จไฟนะครับแล้วก็เปิด map ได้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าผม เปิด map นะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ปึ๊บ หน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าตอบสนองค่อนข้างดีนะดีมากเลยนะครับจากที่ผมลองเล่นเนี่ยมันตอบสนองไวแล้วก็ตัวแป้นพิมพ์เนี่ย พิมพ์ง่ายนะครับพิมพ์ง่ายอย่างผมพิมพ์เนี่ยผมพิมพ์ว่าผมพิมพ์ ผมพิมพ์เพชรยนต์อย่างนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว เดี๋ยวนะผมกดใหม่ก่อน ตำแหน่งนะฮะแล้วก็ เครื่องมือค้นหานี่ไง ที่อยู่ ผมพิมพ์ว่า ลองดูก่อน ผมพิมพ์ว่าร้านนวดแล้วกันนะฮะผมยกตัวอย่างให้ กดไปก่อนสักหนึ่งที่นะครับแล้วก็เลือกนำทางตรงนี้เนี่ยจะทำงานด้วยระบบ GPS นะฮะไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็ สามารถใช้งานได้หลังจากผมกด map ไปแล้วนะครับนำทางไปที่ร้านนวดที่ผมต้องการแล้วนะครับนอกจากตัวหน้าจอตัวนี้ที่จะแสดงผลพาเราไปยังจุดหมายนะครับยังมีตัว HUD ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะครับที่จะแสดงขึ้นมาด้วยนี่เขาบอกว่า300 เมตรให้กลับรถนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะช่วยได้เยอะผมใช้งานจริงแล้วไม่ได้รู้สึกน่ารำคาญแล้วก็ตัวความสว่างเนี่ยเพียงพอต่อการมองแน่นอนนะครับถ้าอยู่บนรถเนี่ยจะมองชัดมากแต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับก็จะยกตัวอย่างให้ดูประมาณนี้นะครับอ่ะกลับมาที่ตัวหน้าจอนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ย ตอบสนองดีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวกล้องมาให้ด้วยนะครับกล้องก็จะมีกล้องด้านหน้ารถแล้วก็ด้านข้างรถซ้ายขวาแบบนี้รวมไปถึง lane watch นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็ lane watch เขาจะทำงานนะครับตรงนี้ มีกล้องมาให้รอบคันแบบนี้แต่ผมมองว่ากล้องรอบคันอาจจะยังไม่ค่อยดีเด่นะเท่าไหร่นะครับ อ่ะประมาณนี้ก็ฝากพี่ๆพิจารณาด้วยออปชันเขาให้มาค่อนข้างเยอะแต่ก็บางอย่างก็แล้วแต่การใช้งานนะฮะส่วนตัวผมมองว่าตัวกล้องสำหรับผมไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ <laughs> นะครับอ่ะถัดมาที่ตัวแอร์นะครับแอร์เป็นแบบ auto dual channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยแล้วก็ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของเป็น wireless charge ด้วยนะครับ วางมือถือเพื่อชาร์จแบตได้นะครับมี USB มาให้1พอร์ตแล้วก็ power outlet โหมดการขับขี่คันนี้มีมาให้ถึง4โหมดนะครับ Econ Mode Sport Mode EV Mode แล้วก็ Normal Mode นะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ให้มาแล้ว นะครับด้านหน้าก็ประมาณนี้ถือว่าเรียบหรูนะครับเรียบหรูเลย ด้านบนนะครับก็จะมีซันรูฟมาให้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดก่อน ปึ๊บอ่ะก็ sunroof moonroof ได้นะฮะช่วงนี้อากาศร้อนก็ปิดดีกว่านะครับปิดดีกว่าไฟส่องแผนที่ให้มาเป็น LED นะครับ2ดวงตรงนี้ซ้ายขวาครับแล้วก็ม่านด้านบนเป็นม่านมือแบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ สำหรับด้านในนะครับฟังก์ชันออปชันผมอาจจะแจ้งไม่ครบบางอย่างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากพี่ๆไว้ด้วย 869,000 นะครับราคาหายจากป้ายแดงไปเกือบล้านแล้วนะครับผ่อนอยู่ที่ 12,000 นะครับใครที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอยู่ที่เครดิตด้วยนะเรทผ่อนนะฮะก็ลองโทรเข้ามาพูดคุยปรึกษากันก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมให้คำแนะนำ นะครับอ่ะ ติดเครื่องเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะด้านหน้าก็หล่อเหลาเอาเรื่องเดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าว่าสวยเดิมแค่ไหนสำหรับคันนี้นะครับ ผมแพนให้ดู ไม่น่าเชื่อนะฮะหน้าตาห้องเครื่องรถวิ่งมา 100,000 กิโลนะครับกริปมากๆนะครับกริปมากๆเบ้าโช้คนะครับ คานหน้าต่างๆเดี๋ยวผมพาดูครบเลยนะฮะตัวฝากระโปรงหน้าก็เป็นฝาเดิมนะครับไม่เคยถอดนะฮะฝาไม่เคยถอดสติ๊กเกอร์มอก.สติ๊กเกอร์ลายผลิตทุกอย่างอยู่ครบเลย หัวน็อต สวยกริบนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนที่พี่ได้ไปนะครับรอยแต้มรอย mark QC โรงงานตามจุดต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับใครที่สนใจนะฮะ 869,000 นะครับกับ Accord G10 2.0 Hybrid Tech ปี 2019 คันนี้เลขไมล์ 100,000 โลมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์นะครับแล้วก็น็อตไม่มีขยับแบบนี้ออปชั่นแบบนี้ใครสนใจโทรมาได้เลยผ่อนเพียงแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหมื่นต้นๆ 869,000 ฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจเบอร์ด้านล่าง 081-656-3625 สำหรับวันนี้ผมเต้ประยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ